เห็นพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนะคะก็หัดมาแต่น้อยๆสวัสดีค่ะ ดิฉันพิสมัยทองสุขค่ะ เป็นประธานกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านบึงแกค่ะ ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะก็ทอทั่วไปนะคะ ทอผ้าค่ะ เพื่อใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อมาก็ทอเป็นผ้าไหมได้เนาะค่ะ ทอเป็นผ้าไหม ทอเป็นผ้าฝ้าย แล้วก็จับกลุ่มกันขึ้นมา พอสมัยท่านผู้ว่าสุธีมากบุญจะสนับสนุนให้มีผ้าลายประจำจังหวัดค่ะ ก็เลยมีสภาวัฒนธรรมของจังหวัดเพิ่นนำเสนอผ้าขึ้นมาลายหนึ่งเป็นผ้าลายลูกหวายที่เพิ่นตั้งให้ว่าเป็นผ้าลายยศสุนทรเป็นผ้าที่ใส่ไปในงานบุญงานประเพณีต่างๆเพิ่นจะใส่เป็นผ้าไหมแล้วก็เป็นผ้าคิดนะคะ สมัยก่อนเพิ่นผ้าคิดนี่เพิ่นจะเพิ่นจะบ่ให้นุ่งไปเป็นผ้าผ้านุ่งค่ะ เพิ่นจะให้ใส่เฉพาะข้างเอวขึ้นมาทั้งหัว เพราะว่าเพิ่นจะถือว่ามันเป็นผ้าชั้นสูงนะคะผ้าคิดนี่ส่วนราชการต่างๆเนี่ยค่ะ มีการสวมใส่ผ้าไทยนะคะ แล้วก็มีการสั่งทำให้แม่บ้านเฮามีมีงานทำนะคะ แม่บ้านเฮานี่บ่ว่างงานสร้างรายได้ให้ชุมชนของเฮาค่ะ คือทออยู่บ้านไผบ้านมันแต่ว่ามาร่วมไว้กลุ่มนะคะ เวลาทอแล้วก็เอามาร่วมไว้กลุ่มเพื่อจำหน่ายนะคะ มีรายได้เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะอนาคตก็อยากให้ผ้าพื้นเมืองต่างๆของกลุ่มเฮานี่ค่ะ อยากให้มันสืบทอดไปฮอดลูกฮอดหลานนะคะ อยากให้คนมาเรียนรู้นะคะ อยากอยากมีคนรุ่นใหม่มาเรียนรู้เพื่อจะได้สืบสานต่อยอดนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเฮาไว้
แล้วทีนี้พอเรียนจบมาเราก็เอ่ออยากพัฒนา หรือว่าอยากอยากต่อยอดแปรรูป เพื่อที่จะให้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ นางสาวพรประธานทองสุขค่ะ เป็นลูกสาวของคุณแม่ประธานกลุ่มค่ะ ก็เห็นคุณแม่ทอมาตั้งแต่เล็กนะคะ ก็อยู่กับคุณแม่มา คุณแม่ก็ทอผ้า ก็เห็นกรรมวิธีหรือว่าการการทอผ้ามาตั้งแต่เกิด จากที่เป็นผ้าผืนเรามาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ก็ก็ก็จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าผ้าไหม ผ้าก็ใช้ผ้าที่คุณแม่ทอหรือสมาชิกกลุ่มทอเนี่ยค่ะ มีต่างหูเครื่องประดับสายคล้องแมสหรือว่าเข็มกลัด มีกิ๊บโบ มีเครื่องประดับของตกแต่งของสตรีค่ะ กระเป๋าถือสตรีในเครื่องประดับสตรีประมาณนี้ค่ะ ช่วงปัจจุบันนี้หนูก็เป็นเป็นการตลาดที่ที่ไปออกตลาดเองด้วย แล้วก็ทำตลาดออนไลน์ด้วย ตลาดออนไลน์ก็จะมีเพจค่ะ มีเพจสองเพจ เพจเพจแรกจะเป็นชื่อเพจว่ากลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านบึงแกค่ะ เพจที่สองนี้จะชื่อเพจว่ากระเป๋าแฮนด์เมดกระเป๋าผ้าพื้นเมืองแฮนด์เมดจังหวัดยโสธรค่ะ ก็คิดว่าจะทำต่อไปค่ะทำในทำทั้งการทอทั้งการออกแบบลวดลายใหม่ แล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ